แบบตำนาน top 10ระดับจักรวาล รู้สึกยังไงบ้างคุณแม่วันนี้มาเชียร์ลูกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ มาทำหน้าที่คุณแม่ค่ะ แล้วก็มาเชียร์ มีความรู้สึกว่าดีใจมาก มันมีความรู้สึกกลับมาหมดเลยเนาะ คนที่เคยได้ไปประกวดอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
พอเห็นปุ๊บก็จะมีความรู้สึกว่ากลับมาว่ามีความสุข มากๆ แล้วก็อยากจะมาเชียร์ลูกให้ เขาจะได้อะไรหรือไม่ได้อะไรอะไรตรงไหน แม่ก็ดีใจแล้วก็ภูมิใจในตัวเขาค่ะ ภูมิใจในตัวทุกๆคนเลยค่ะ
อืม
บนเวทีวันนี้
มีแต่คนบอกสวยมากสวยมากสวยมากคุณแม่มีเคล็ดลับความงามไหมคะเผื่อหนูจะเอาไปใช้บ้าง
<chuckles> เคล็ดลับพยายามทานของที่ไม่ปรุงแต่งค่ะ
อุ๊ย
ใช่ค่ะ
ตายแล้วเราก็ชอบกินยำซะด้วยสิ
ยำได้
<laughs> ได้เหรอคะแม่โอเค
ยำไม่ได้ถือว่าปรุงแต่งนะ
อ๋อเหรอ
ถ้าหากว่าเราใช้
พวกที่เป็นแฮมอะไรอย่างงี้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้อันนั้นปรุงแต่ง
ปรุงแต่งใช่ไหมคะอ่า
ใช่ คือถ้าหมูไก่อะกุ้งอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราปรุงด้วยน้ำตาลมะพร้าวน้ำมันมะพร้าวอะไรพวกอย่างงี้แล้วก็ น้ำปลาเมกาเชฟอะไรพวกอย่างเงี้ยง่าย
วารอแป๊บหนึ่ง โอ้เลิศจังเลยคุณแม่เดี๋ยวหนูต้องทำใจก่อนนะคะเพราะว่าชอบกินเบคอนมากๆเลย <laughs> ชอบกินพวกแบบว่า
ๆว้าย
ไส้กรอกอะไรอย่างเงี้ย
ยากเพราะอันนั้นถ้าทานพวกอย่างงั้นมันเป็นเนาะมันมีของปรุงแต่ง artificial เยอะ ก็จะลดยาก
คุณแม่ ได้เลยค่ะคุณแม่คำถามสุดท้ายคิดยังไงกับMUT The New Era บ้างคะเป็นยังไงบ้าง ในความคิดของคุณแม่
ก็ตื่นเต้นไปกับเขานะเพราะว่ามีความรู้สึกว่ามันมีอะไรแปลกใหม่ให้ชื่นชมแล้วก็ดูซิว่าเขาจะไปยังไงทำอะไรต่อมันตื่นเต้นทุกขั้นตอนเลยอะค่ะ ก็สนุกไปกับ era นี้ด้วยค่ะ
ได้เลยครับคุณแม่ โอเคขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ดีใจจังเลยที่ได้เจอนะคะ top 10ในตำนานหนูอะดูย้อนหลังแล้วก็แบบว่าเห็นอุ๊ยคนนี้แบบผู้หญิงคนนี้ดูน่าสนใจมากตอนที่แบบเข้ารอบ top 10
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณทุกคนนะคะ
ค่ะขอบคุณนะคะ